มีใครจะเล่น carry ไหม
เอ้ยผมเล่นเองครับผมเล่นเองครับ
ขอโหดๆนะ carry
อย่าไปเชื่อมัน
อย่าไปเชื่อ
ผมได้นะ carry มันโหดๆหน่อยนะ
เล่นอะไรเดี๋ยวกู
นักเอกเว้ย
เนี่ยนี่ carry
carry พ่อ
ไม่ไม่ไม่ห้องกันเลยนะดิ
ไอ้บอยเหี่ยวกินข้าว
ไม่ห้องกันเลยนะ
เดินลงมา ข้าวอยู่ไหน
เห็นไหมตัวนี้แหละ carry ตามมา
ไก่โดนซัดไปละ
ตามมาไม่ดักคลิปนะ
ใช่เหรอไหน
แล้วก็แพ้เล็กนี้
อืมไม่แพ้หรอก
ขโมยข้าวเนี่ย
เชื่อไหม กูเห็นนักตัวนักเอาแอคกลาง
อ้าวเดี๋ยวรู้จัก ปิดเสียงปิดเสียงใครพูด กลางหายนะ
ปล่อยกู solo lane ด้วย ตาย
บอกไม่ไปบ่น เอ้ยเป็นกันได้ไปบ่น
ปล่อยซับอยู่ล่าง solo lane นี้ก็
คืออย่างไงครับ
โดนแล้วเหรอ
เอาเลย
อันนี้นี่โดนแกงไม่ด่าไม่ด่าไม่เป็นไรตายไม่เป็นไร
อ้าว
ไอ้เหี้ยที่เจนเมย์แค่ที่พ่อ
ไอ้ไม้ห้องกันนี้หน้าดิ
อ๋อ ยังเลย จ่ายไม่เป็น
อะไรนะ
โอ้เดี๋ยวมันก็ตัดมึงหรอก
ไก่ครับ
คิดไปเลย
บอกว่าเหลือสี่ร้อยกว่าพอไหนหกร้อยกว่า
มึงมาล่างมั่งดิวะบนมูนปล่อยมูนโซโล่ไปดิ
เอิร์ธไปล่างไปเอิร์ธ
สรุปเราพรุ่งนี้อยู่ใน
เอิร์ธไปล่างเอิร์ธ กลางหายเนี่ย เฮ้ยกลางหายเฮ้ย
สี่ร้อยสิบบาท
อ้าวมันล็อกไปแล้ว
ร้อยบาท
หรืออะไรโดนไล่ไปตัดผมนี่เห็นไหมนี่
ไปแล้วจ้า แป๊บนึงกำลังไปช่วยวิ่งวนๆไว้กำลังไปช่วยแล้ว กลับมาช่วยหน่อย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  มี skill อะไรบ้าง เอ้ย
สวย
สวยอะไรกูเหรอ
อยู่ในภวังค์ตีน
ไม่รู้มันเว้ย
หนีมันมานี่มึงจะเดินหนีมันไปไหน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวทาบอกอีกไปไม่กี่วิเดี๋ยวกูตายสองแล้วกูเซ็งมากเลยเนี่ย เอิร์ธ ผิดตัวแล้วมึงอะ ยกเลิกล็อกก็ได้เอิร์ธ
สองสองสองไม่ตาย
มากัน
ไม่ตายหรอกมั้ง
บอกแล้วกลางล่างสื่อไอ้เหี้ยเข้าทำไมเนี่ย
ตาย ถ้ามึงมาเอาอะตาย
เดี๋ยวกูมาเนี่ย
โอ้ยแก้ผันหน้าไปดิ ยากโคตรหล่อไอ้สัตว์ของผอมเพียวๆไอ้มันวิ่งไปกลางหนึ่งด้วยเห็นไหม
ยาถอยเถอะ ไป
ในป่าอันตราย
ลงหลังเข้า โอ้ยดีนะกดเอสทัน
เนียนดิโนแก๊ป
อืมจบ
สวย
ไปแล้ว
มึงไปอะนะห้อง
จะมีคนมามีคนมาซ้อน
เอิร์ธเอิร์ธรอ
ในในเกมนี้นะกู ทับให้เต็มที่เลยถ้าถ้ามึงใจกล้านะ
เออ เอิร์ธเอาเลยเหรอ
ครับ
มึงจะหายไปไหนกันหมดวะ
ทีมผู้กล้าเว้ย <laughs> ตายหมด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแอบอยู่ในมุมป่ากูโดนยิงฟรีสามทีตาย
ตายหมดเลย
เต็กกันเลย
ตกเลย อะไร อะไรเนี่ย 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 โดนฟันหัวไปแล้วจบแล้วไอ้หนู
แก๊ปแก๊ปแก๊ปมานี่แก๊ป
เจอใครเปล่า
มีตีอยู่
เข้าหลังแล้วเว้ยเฮ้ยเอิร์ธ เอิร์ธมันตีกูแล้วเอิร์ธ เอิร์ธเอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย นี่นี่นี่ <laughs> ไอ้ไม้ หนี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 ปล่อยปล่อยปล่อย
เสียบน้ำมันทำไม เออว่า
ไม่สามสีเหรอ
ฮะ
เสียบน้ำมันทำไม
ร้านต้มมาม่ากิน
ไม้มันเก่งเหรอวะ <laughs> เขาบอก เขาบอกหน้าโดน
กินไปแล้ว
เอิร์ดตีดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัน เฮ้ยระวังในป่าสองตัว แก๊บแก๊บเดินไปปัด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 หน่อยสิไม่ไม่ปัด
อันติเด้แอคท่าหนึ่ง
อยู่ไหนวะ
เอามันมากลับไปแล้วมันมากลับไปแล้ว
อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
อืม อะไรหนูอะไรหนูหนีไปหนุ่ม ส่งอะไรมาให้หนีไป อะไรเดโบเอาดึงเลยมา เออนั่นแหละมา หนีก็ได้ อืมทำไมหนู เอิร์ธล็อก
โอ้โห
เออ สเกล สเกล ไม่โดนจิบหายแล้วเอิร์ธตัวหลังเอิร์ธ <laughs> ว้ามันมาแล้ว
กลับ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 
ดูลู อืมท็อปไฟ โคตรหล่อ
เอาอยู่ไหนเขาตายยังเขาตายแล้วโอ้
ตายแล้วตายแล้ว
โหสุดยอด
งานบอกที่ยาวนานมากนะฮะ
หยอกอะไรกระทาฟ้าเนี่ย
อะไร
หยอกกระทาฟ้าใช่ไหม
ไม่สามสีเลยบอกว่าทาฟ้าไม่มีประโยชน์หรอกตอนเนี้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวกูออกโซโบบอกให้
ลองนะ ลองด้วยกันหนุ่มไอ้หนุ่มอยู่ในห้องดีกว่าพูดทำไม มาให้ห้องกาลิน่าดิครับ ไปแล้วนะคลิป เห็นตัวอย่างไหม มาเลยหนุ่มถอย
มูนบวก บวกไหมบวกไหม
อุ้ยไม่ทัน ไอ้หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
ตีไปมูนตีไปมึงดูดเลือดตีไปมูน ตีไป
สวย
ตีไปมึงตีไป
บมเตะตูด
ทำดีทำดีพอไปได้ไหม
กู
ได้ไหมครับ
ดูสู้ๆเฮ้ยสู้ๆเฮ้ยสู้ๆเฮ้ยกลัวเลยวะ
ไม่ทันว่ะ
เฮ้ยวิ่งมานี่วิ่งมานี่พาบวก
เข้าเลยฮะ ไล่ล่ามัน
มึงเอาป้อมก่อนไป
เอาป้อมหน้าก่อนไอ้สัตว์
ไหนใครบอกว่าแอคจุนกลางแล้วจะแพ้วะเห็นเห็นหลายครั้งก็ไม่ใช่เหรอ
ประจำ
เออไหนใครบอกวะ
กูนี่แหละ
อะไร
กู
ประสบการณ์น้อยป่ะ
กากอ่ะ ตัว
ไม่น้อย
เอานุ่ม
ไม่น้อย
นุ่ม
กูเจอกระบาลแตกกูก็เลยประสบการณ์น้อยไปหน่อย
กระดอก็น้อย
ก็ดอเลยน้อยตามไป
ไม่น้อยว่ะ
เออ
นิ้วก้อยแต่ไม่น้อยหรอก
เออนิ้วก้อยให้นิ้วก้อยไม่น้อยหรอก
เออเรื่องมึงเถอะ ช่วยเพื่อนไหมกูได้สิ่งหนึ่ง
ไม่ต้องช่วย
มาสิงกูมา
ปล่อยกูตาย
ติดเจ็ดเลย วิ่งเร็วๆ ของใครเนี่ย
เอาเจอแดงอีก เอาอันตีเลยเหรอวะ แค่นี้อันตีเลย
บวกเออ บวกเลยบวกเลยบวกเลยมีสิ่ง
โดนใบอีก
เร็ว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 
เลือดเลือด
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่ง
มองไม่เห็น
ดูดนั่นแหละวิ่ง
มามึงตามมา
จะวิ่ง เอาไอ้เหี้ยลุดลุด
ไหน ไหนไปเฮ้ย เอ้ยมึงจีบดิทำไมเนี่ย มาอีกมาอีกมาอีกใครเจ๋งมาอีก ได้บิงแล้วนะเนี่ย
บอกแล้วกูซับโหด
ตรงไหนวะ
อ่ะช่วย ช่วยเหลือพวกมึงได้แล้วกันช่วยเหลือ
บอกบอกบอก นมนมนม
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ขอโทษเว้ย กิ๊กไม่ได้ถอน
ไอ้แก๊ป
ดาว
หนุ่มตัวเลยเฮ้ย เออกูโดนตีเลยเนี่ย <laughs> ชิบหายหากินเขา
กูเดา
กูโดนตีเลยเนี่ย
มากูมาแทงอีกรอบแล้ว
ถอยก่อนเฮ้ยเดินมาแล้วเฮ้ย
นั่นแหละ ใครจะอยู่ก็อยู่
<laughs>
ลอยบ้านเลยมูนกูมีมีสิ่งกูลอยบ้านเลยเร็วอยู่
เฮ้ย เฮ้ยกูจะอิ่มแล้วเฉย โอ้จบเลยอ่ะ เซ็งจัง เซ็งจังเลย
จบไปยังวะ
เออ
จบไปจัง
ยังไม่ทันหายใจออกเลยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เอ้ยแอควะ ฆ่าคนได้เยอะที่สุด ฆ่าสองตัวเยอะที่สุดเย็ดเช่ เอ็มพาร์ดแม่งดูถูกกูชิบหาย Goodbye see you again next video.